โจรปล้นบ้าน 10 ครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว คำกล่าวนี้ไม่ผิดนักนะคะ เพราะทำให้เราเห็นภาพความสูญเสียจากไฟไหม้ได้อย่างชัดเจน และถ้าเราไม่รู้จักวิธีการป้องกันแล้วก็เอาตัวรอด ก็อาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับทุกคน เราจะมาบอกวิธีการเอาตัวรอด และวิธีการป้องกันเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นกันค่ะ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะคะ ท่านใดที่รับชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube ฝากกด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ เหตุการณ์ไฟไหม้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ และบางครั้งก็ไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้ว่ารุนแรงขนาดไหนนะคะ เราจึงควรต้องรู้วิธีที่จะเอาตัวรอดหากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ดังนี้ค่ะ 1. ตั้งสติ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราต้องทำก็คือตั้งสติให้ดีค่ะ อย่าตื่นตระหนกตกใจจนทำอะไรไม่ทันคิด ถ้าตั้งสติได้แล้วค่ะ ก็รีบให้พาตัวเองนั้นออกมาจากที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดค่ะ 2. ถ้ามีสัญญาณเตือนไฟไหม้ให้รีบกดทันทีค่ะ และควรจะตะโกนบอกทุกคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง เพื่อหนีออกจากที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดเช่นกันนะคะ 3. ใช้ถังดับเพลิง หากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เล็กน้อยให้ใช้ถังดับเพลิงควบคุมสถานการณ์ไฟไหม้เบื้องต้นก่อนค่ะ 4. หากเกิดไฟไหม้ที่เกินจะควบคุมได้หรือว่าไฟไหม้อย่างรุนแรงมากๆนะคะ ควรจะรีบโทรศัพท์แจ้ง 199 ทันทีค่ะ 5. ใช้ผ้าชุบน้ำปิดปากและจมูกเพื่อป้องกันการสูดดมควันไฟที่อาจจะเป็นเหตุให้หมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ 6. จับลูกบิดประตู หากเราอยู่ในห้องนะคะ ให้ลองจับลูกบิดประตูดูค่ะ เพื่อเช็คว่าด้านนอกห้องมีไฟไหม้มากหรือน้อย หากลูกบิดประตูที่เราจับเนี่ยมีความร้อนมาก แสดงว่ามีเปลวเพลิงอยู่ด้านนอกห้องค่ะ 7. หมอบคลานต่ำกับพื้นหรือว่าย่อตัวให้ใกล้ระดับพื้นให้มากที่สุดนะคะ เนื่องจากยังมีอากาศบริสุทธิ์อยู่เหนือระดับพื้นไม่เกิน 1 ฟุต แล้วก็รีบอพยพจากพื้นที่ไฟไหม้ให้เร็วที่สุดค่ะ 8. ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด เพราะเมื่อเกิดเพลิงไหม้นั้นนะคะ ภายในพื้นที่อาจจะถูกตัดไฟฟ้า และอาจจะทำให้เราติดค้างอยู่ในลิฟต์จนขาดอากาศหายใจและหมดสติหรืออาจจะเสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะ 9. หากมีไฟไหม้เสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่นะคะ ให้รีบถอดเสื้อผ้า หรือใช้วิธีนอนราบกับพื้นแล้วก็กลิ้งตัวไปมาให้ไฟดับค่ะ 10. ไม่หนีไปอยู่ในห้องน้ำนะคะ เพราะปริมาณน้ำอาจจะไม่พอดับไฟให้ทัน ไฟอาจจะลุกลาม แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยยังเป็นจุดอับที่ยากต่อการช่วยเหลืออีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากว่าหากต้องตกอยู่ในเหตุการณ์ไฟไหม้ให้ตั้งสติค่ะ แล้วก็รีบพาตัวเองออกมาจากบริเวณที่เกิดไฟไหม้ให้เร็วที่สุด อย่าห่วงทรัพย์สินเงินทองมากกว่าชีวิตนะคะ และถ้าในบ้านท่านมีผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียงอยู่ด้วย ควรจะติดตั้งสัญญาณหรือว่ากริ่งขอความช่วยเหลือเอาไว้นะคะ เพราะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะทำให้นักดับเพลิงหรือว่าคนในชุมชนเข้าไปช่วยเหลือก่อนเป็นอันดับแรกค่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้องไม่ประมาทและต้องไม่มองข้ามเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ อย่างเช่น ปลั๊กไฟที่ชำรุดก็ควรจะซ่อมแซม หรือว่าอย่าซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐานมาใช้ เพราะคิดว่าประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ เพราะนั่นจะนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินจากไฟไหม้ได้ค่ะ ฝากแชร์คลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้ไปให้กับคนใกล้ตัว หรือว่าผู้สูงอายุที่ท่านรู้จัก ให้ได้ฟังแล้วก็ทบทวนกันบ่อยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ